สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ช่วยพิชิตความเร็วในการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้งานได้ทั้ง WiFi 3G 4G นะครับ เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์หลักๆของตัวแอปพลิเคชันนะคะก็ตัวนี้นะคะจะ มีสิ่งที่ช่วยให้เน็ตเร็วขึ้นนะคะก็คือ จะช่วยในการเคลียร์พวก cache ต่างๆของ DNS cache นะครับเป็น cache ทางข้อมูลทาง network นะครับจะช่วยให้ระบบโดยรวมดีขึ้นนะครับ มีการ Optimization 3G 4G WiFi นะครับ โดยการ เพิ่มเรื่องของ buffer ต่างๆ เวลาที่เราดูวิดีโอนะครับ ไม่ว่าจะผ่าน YouTube นะครับ หรือ Netflix Dailymotion อะไรต่างๆเนี่ยจะช่วยลดอาการกระตุกของวิดีโอนะฮะแล้วก็จะช่วยเพิ่ม ประสิทธิภาพของสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณ WiFi หรือว่าสัญญาณเน็ตมือถือนะครับ แล้วก็มันไม่ต้อง root ด้วยนะฮะโอเคนะฮะก็เป็นอีกแอปที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับแล้วเปิดขึ้นมานะครับจะ พบหน้าจอแบบนี้นะฮะในส่วนของ 3 ฟังก์ชันหลักนะครับที่แอปพลิเคชันทำได้นะฮะ Automatic Reconnect ตรงนี้ถ้าเราเปิดนะครับ จะช่วยในการ ต่อ ตัว WiFi เมื่อมันขาดการติดต่อจะมีการเชื่อมต่อขึ้นมาเองนะครับแล้วก็ส่วน Keep WiFi Connection ก็คือกันเวลามันหลุดนะครับ เพราะนั้นก็จะมีการเชื่อมต่อตลอดเวลานะฮะ Automatic Refresh WiFi ตรงนี้ช่วยในเวลาที่พบว่าสัญญาณมันต่ำนะฮะอ่อนมากๆนะครับ มันก็จะทำการต่อ ช่องสัญญาณที่มันมีความแรงขึ้นมากกว่าโดยอัตโนมัติเลยนะฮะก็ ให้ลองเปิดไว้ทุกอันนะครับ แต่ ถ้าใครกลัวว่า เวลาที่เราเล่นเกมอยู่แล้วเกมมันจะหลุดนะครับ ก็อาจจะไม่ต้อง on ตัว Automatic ไว้ แต่ใครที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมบ่อยก็แนะนำว่าเปิดไว้ 3 ตัวเลยนะฮะก็จะดีกว่านะฮะในส่วนของ Booster ปุ่มตรงกลางเนี่ยจะเป็นการช่วยเพิ่มความเร็วของ Network นะครับ ตรงนี้นะฮะกดมาแล้วนะฮะจะเป็นรูปจรวดนะฮะแล้วก็จะมีแถบสัญญาณเร่งนะฮะนี่ฮะเขาจะทำการเคลียร์พวกแอปพลิเคชันที่มันทำงานอยู่เบื้องหลัง แต่ว่ามันจะเคลียร์เฉพาะแอปที่ใช้อินเทอร์เน็ตนะ คือตัวแอปจะทำการตรวจสอบว่าแอปตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็คือไม่มีการดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเคลียร์ออกไปจะทำให้เน็ตเร็วๆขึ้นนะครับ ในส่วนของ การเพิ่มสัญญาณนะฮะในกรณีที่เรา ใช้เน็ตมือถือนะฮะกดไปที่ปุ่ม 3G เนี่ยนะฮะ ตรงนี้มันเป็นกากบาทเพราะว่าตอนนี้ผมเปิด WiFi อยู่นะฮะถ้าผม off WiFi ไปนะฮะก็เดี๋ยวตรงนี้นะฮะก็มันก็จะทำการ ตรวจสอบนะฮะตัว 3G นะฮะให้ดีขึ้นมานะฮะเดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ นะฮะเขาก็จะมีการ boost สัญญาณนะฮะ นี่นะฮะถ้าขึ้นแบบนี้มาก็คือจะเพิ่ม สัญญาณนะฮะตัวมือถือให้ดีขึ้นมาด้วยนะฮะอันนี้ในกรณีที่เราใช้ 3G นะฮะอย่างที่บอกไปว่าแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะใช้งานได้ทั้ง WiFi แล้วก็ 3G นะครับ ส่วนปุ่ม ping ตรงนี้ก็เอาไว้ในการทดสอบนะครับทดสอบการ ping ดูนะฮะว่า ping มันดีขึ้นไหมนะฮะตรงนี้เราก็สามารถใส่เว็บไซต์เข้าไปได้แต่จริงๆอ่ะเอาแค่ที่เขาให้มาก็โอเคแล้วเพราะ Google เนี่ยมัน ping ได้ตลอดเวลานะฮะตรงนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยนะครับก็โอเคครับขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะฮะอย่าลืมนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ